เช้าวันนี้วันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พ่อใหม่รัตนะ พร้อมครอบครัว จากบ้านลำดวนหมู่ที่สี่ ตำบลบ้านว่าน อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย วันนี้ถวายปัจจัยจำนวน สองพัน บาท บูรณะปฏิสังขรณ์อุโบสถหลังเก่าหลังเดิม ขออนุโมทนาสาธุ ขอให้พ่อใหม่ตลอดจนครอบครัวของท่าน จงอยู่เย็นเป็นสุขทุกท่านทุกคนด้วยเทอญสาธุ ถ้าชอบใจติดใจคลิปวิดีโอของพ่อเอ็มร้อยนะครับ โปรดกดติดตามกด Subscribe กดรูปกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้เตือนดูคลิปใหม่ๆต่อไป และก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพ่อเอ็มร้อยนะครับ ขอขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมช่องพ่อเอ็มร้อยแอดมินวัดสิริเทพกัญญาดอนบ้านแคน ขอขอบคุณนะครับ